เอฟ ซี จากชุมพรมาเสริมแหนบ ยี่สิบ มิลพร้อมดัดแหนบจัดทรงด้านหลังใหม่กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตที่ด้าสวิตมาละค่ะ
เท่านี้หรือว่าสูงกว่านี้
อยากได้เท่านี้พี่ แล้วก็อยากใส่แหนบเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเอาไปทำตู้ทึบ
ไม่มีใส่แหนบ นิดนึงได้ไหมเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นก้อนละสองนิ้วสองนิ้วครึ่ง เพราะว่าจะเสริมยี่สิบขึ้นไปอ่ะ แป้นล่างอ่ะมันจะชิดพื้นมาก
ใช่
อ่าจะขึ้นจากนี้อีกประมาณครึ่งนิ้ว ใช่เปลี่ยนเป็นก้อนสองจุดห้าอ่า ระยะแป้นแหนบมันจะอยู่เท่าเดิมมันจะไม่เตี้ยเตี้ยเตี้ยมากมันอันตรายเวลาข้ามรางรถไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คราคาแหนบแล้วก็เดี๋ยวผม เขียนราคามาให้พี่ดูอ่ะเพราะมันจะต้องมีลูกยางปลายแหนบมีสะดืออีกมีอะไรอีกสักครู่นะพี่
หลังจากที่เช็คราคาแหนบแจ้งราคางานลูกค้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วลูกค้าตกลงโอเคนะคะสำหรับคันนี้จบไปที่ แปดพันแปดร้อย บาทไม่รู้ว่าทำแพงหรือถูกนะคะเพราะว่าแหนบ
ก็
ยี่สิบ มิลเนี่ยต่ายหาเบิกไม่ได้เลยก็เลยต้องไปขอแบ่งเขาเบิกมาค่า
ซึ่งในราคา
แปดพันแปดร้อย บาทนี่รวมโช้คแล้วก็เซ็ตแหนบทุกอย่างให้หมดเรียบร้อยแล้วนะระหว่างนี้ก็ปล่อยให้ช่างทำการรื้อแหนบไปค่ะส่วนต่ายขออนุญาตไปเอาแหนบมาให้ลูกค้าก่อนค่ะท่านนี้เป็น
ระหว่าง ลูกค้า
เอฟ ซี ดิ่งตรงมาจากชุมพรเลยนะคะเจอหน้าลูกค้าค่ะแม่ลูกค้าบอกพี่ผมโทรหาพี่ตั้งแต่อยู่ชุมพรพี่ไม่รับสายผมเลยผมไปเอารถมาผมก็โทรหาพี่อีกทั้งวันพี่ก็ไม่รับสายผมเลยผมก็เลยขับมาดูว่าร้านพี่เปิดหรือบางทีสายมันเข้ามาเยอะมากช่างก็โทรกลับไม่ไหวเหมือนกันค่ะบางทีก็ติดงานหน้าร้านมาต่อในงานของเราดีกว่าค่ะได้แหนบมาแล้วช่างก็จะมาทำการเซ็ตดัดใหม่นะคะต้องขึ้นรูปใหม่เลยค่ะตามความต้องการของลูกค้าค่ะหลังจากนั้นค่ะก็เอามาประกอบใส่เหมือนเดิมทั้งสองตับเลยค่ะคันนี้ลูกค้าต้องเปลี่ยนสะดือแหนบใหม่ด้วยนะว่าของเดิมเนี่ยเป็นสนิมแล้วก็ความยาวสะดือแหนบไม่พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการวัดระยะค่ะถ้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนก็ตับที่สองมาต่อเลยค่ะประกอบเหมือนกันค่ะทั้งสองฝั่งคันนี้ค่ะหลังจากลูกค้ามาดัดแหนบจัดทรงด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกค้าจะเอารถไปทำการแปลงดุมเปลี่ยนล้อเทอร์โบอินเตอร์ใส่ตู้เดี๋ยวจะมีภาพให้ชมท้ายคลิปนะคะเพราะว่าลูกค้าหลังจากลูกค้าทำทุกอย่างเสร็จแล้วลูกค้ากลับมาเปลี่ยนโช้คหน้าเลื่อน
วันนี้ เปล่า มาด้วย ให้เลย เพราะ ประกอบ สำหรับ remap เทอร์โบ อีก ฟิน
พี ที Auto Speed ที่ร้านอีกค่ะแต่ระหว่างนี้มาชมงานของเราต่อดีกว่าค่ะชุดโหลด สองจุดห้า นิ้วสแลกใหม่แล้วก็ลูกยางกันกระแทกใหม่ค่ะจัดประกอบใส่ให้ลูกค้าเลยพาชมด้านในสักครู่นึงค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะทำการวัดระยะโช้คแล้วต่ายก็ลุกมาทำการโช้คค่ะแกะออกจากกล่องค่ะทำการดึงเช็คโช้คแปะประกันใส่ลูกยางกันฝุ่นให้เรียบร้อยพี
เอา โซ
ที Auto Speed ที่ร้านประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีแตกตายเข้ามาเปลี่ยนให้ใหม่จ้ะอ่ะแล้วก็มุดเข้าไปใส่ใต้ท้องรถให้เรียบร้อยเลยค่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเลยค่ะขึ้นแม่แรงเอาสามขาออกเดี๋ยวมาดูทรงรถกันว่าทรงจะออกมาประมาณไหนอ่ะลงแม่แรงเลยจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ
เสร็จ ประกอบ กัน
Isuzu ดีแม็ก ตอนเดียวเสริมแหนบ ยี่สิบ มิลเปลี่ยนโช้คเซ็ตแหนบโหลดจัดทรงด้านหลังใหม่อ่ะเดี๋ยวมีท้ายคลิปจะมีให้ดูค่ะว่าหลังลูกค้าไปเปลี่ยนล้อแปลงดุมตามที่แจ้งแล้วใส่ตู้ทึบมาทรงจะออกมาหล่อกว่าเดิมแทบจำไม่ได้เลยนะดีนะแต่จำพี่คนขับได้เจ้าของรถได้โอเคค่ะให้ดูบรรยากาศภายในสักนิดนึงเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้ออยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ศูนย์
ใส่ชุด ค่ะ
เก้า เก้า สาม ห้า สี่ เก้า หก สอง สองโทรมาปรึกษาได้เลยจ้ะ
อ้าว
เดินทางปลอดภัยค่ะลูกค้าจะไปขนของที่ชุมพรนี่แหละทุกคนค่ะเอาไปดูทรงรถกันนี่จ้าทรงหล่อๆสวยๆเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะยินดีให้บริการรัก
ขอบ